สวัสดีครับกลับมาพบกับ FanHubLampang อีกแล้วนะครับผมแอดมิน1นะครับผมวันนี้ก็จะรับหน้าที่พิธีกรเช่นเคยครับผมซึ่งคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นการ unbox อีกแล้วแต่เป็นการ unbox อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปถาม guest ของเราดีกว่าว่าแต่ เราไม่มีของแกะเลยครับไม่มีของ unbox เลยแล้ว guest เราไปไหนครับเนี่ย มาแล้ว
มาแล้วครับผมของที่เราจะ unbox ในวันนี้อัลบั้ม Hisashiburi no Lipgloss นั่นเอง
โอเค ได้ โอเคครับผมตอนนี้นะครับของที่เราจะ unbox ก็มาแล้วนะครับซึ่งเป็นของ guest ซึ่งไม่ใช่ของใครที่ไหนครับแอดมิน3ของเรานี่เอง
สวัสดีครับผม
ครับผมเราก็ guest เกิดกันไปนะ
<laughs>
อะไรใครที่ไม่ใช่ MC ก็เป็น guest หมดเลยก็คือจริงๆอันนี้ก็เป็นของแอดมิน 3 สั่งอะไรไปนะครับ
ใช่ครับ อัลบั้ม Hisashiburi no Lipgloss ครับ
โอ้พี่ออมเป็น center นี่เองก็มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราแกะก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคครับรบกวนแอด3แกะให้หน่อยครับ
ใช่แล้ว ได้ครับ
ไป ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผมก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นพร้อมคน
อันนี้ถือว่ามาเร็วหรือมาช้า
ผมไม่ได้
เราไม่ได้เช็คใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ สนใจวันเลย
โอเคไม่เป็นไรแต่ผมก็ยังไม่เห็นที่ไหนนะก็ถือว่ามาเร็วแหละนะน่าจะมาเร็วเพราะผมยังไม่เห็นเลยไม่เห็นหน้าค่าตาของนี้เลยผมขออนุญาต
ได้ครับ
ปึ๊บ แพมก็ ห่อมาหนาเช่นเคยนะครับ
นึกถึงไข่ม้วนเลยนะเนี่ย
<laughs> เป็นไข่ม้วนญี่ปุ่นเลยถือว่าห่อมาดีนะครับไม่ต่างจากกิงฮันเช็คเมื่อคลิปที่แล้วนะเอ้ยห่อมาหนามากเยี่ยมยอดเลย
ใช่ มาตรฐานเดียวกันมาตรฐานเดียวกัน
เราสั่งมากี่เซต
เซตเดียวครับผม
เซตหนึ่งยังห่อขนาดนี้นะนี่ ใส่ใจจริงๆแต่ดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ห่อมาเยอะไงเราจะกังวลมากเลยว่าเอ้ยของมันจะมีแบบตำหนิหรือเปล่ามีบุบสลายไหมอะไรอย่างนี้
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงว้าวไม่ใช่
อ้าวผิดทาง
ผิดทาง
ในทางผม
ทางนี้อยากโชว์กล้องหน่อยก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกล่องใหญ่ๆนะครับอารมณ์เหมือนกล่อง DVD สมัยก่อนขนาดก็จะเท่ากล่องวิดีโอสมัยก่อน
วิดีโอวิดีโอ
โอเคแกะเลยแกะเลยซึ่งอันนี้ก็จะมี CD กับ DVD
ใช่ครับ
นะครับผม
เขาแพ็คมาดีจริง
เฮ้ย เขารายละเอียดนะครับ
ชื่นชมนะชื่นชม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เช็คสภาพกันเช็คสภาพกัน
อืม
โอ้สวยก็คือจริงๆแล้วผิวของกล่องข้างนอกจะเป็นกระดาษด้านแต่ว่าตัวรูปกับฟอนต์จะมีความมันอยู่นะครับ
มี texture
มี texture มันๆขึ้น
ที่แตกต่าง
ใช่ใช่ก็ถือว่าโอ้ทำดีมากเลยการพิมพ์มาละเอียดมากนะหน้าน้องๆชัดไหม
ชัดครับผม
พี่ออมชัดไหมครับ
ชัดครับผม
เอ้ย
คนอื่นก็ชัด
โอเค โอ้น่ารักมากน่ารักมากอันนี้ไปถ่ายกันที่ใน MV ใช่ไหมฮะสถานที่ใน MV เป็นรีสอร์ทหรืออะไรนะ
ใช่ครับผม เป็นร้านอาหารด้วย
ยังอยู่ไหมร้าน
ปิดแล้ว
สรุปว่าเขาจะมี CD กับ DVD
ครับผม
เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือเรียกว่า
photobook ไหม
photobook
ใช่
และอันนี้คือ
โปสการ์ด
เป็นโปสการ์ด
ครับผม
อันนี้คือไม่มีสุ่ม
ใช่น่าจะไม่มีนะเป็นรูปทุกคน
เป็นรูปทุกคนเหมือนกับปกที่อยู่ในกล่องข้างนอกนะครับเป็นอย่างนี้เลยโอเค ซึ่งก็คือ CD นะครับก็จะมีเพลง Hisashiburi no Lip Gloss นะครับแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็จะมีมาเอชิกะมุคาเนเอะนะครับมุกสุดเส้นทางแล้วก็เพลงนิชิโนะเรชะรถไฟสายรุ้งผมชอบเพลงนี้มากแล้วก็โทโมดาจิเพลงเพื่อนนะครับแล้วก็2565นะครับแล้วก็มี Only Today นะครับแล้วก็คิมิวะโบคุดะเธอก็คือฉัน แล้วก็ซันเซคาวาอินะครับแล้วก็โฮเทโซคุโด ยากจังเลย
โอเคโซโกโดโตะยูเอสข้าง ที่ให้สุดอยู่ที่เธอนะครับผม้
เฮ ย ยูเมวะมิเกไนจะไม่หนีจากความฝันนะครับผมแล้วก็มี off vocal ของ Hisashiburi no Lipgloss ด้วยโอเคส่วน DVD น่าจะเป็น music video
ใช่ครับผม
นะครับก็จะมี Hisashiburi no Lipgloss ไมชิกะแล้วก็2565แล้วก็ซันเซคาวาอินะครับรวมถึงยูเมวะมิเกไนโอเค มันมีอะไรให้เราสุ่มบ้างครับ
จะมีรูปที่แถมมากับอัลบั้มนะครับ
ไหนอะเราโดนหลอกแล้ว
เฮ้ยยังไงอยู่ในนี้อยู่ในนี้
เฮ้ยเราอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ในนึกว่าเขาลืมใส่ยังไม่ใช
เรามาดู
่
แผ่นซีดีกันกัน
ดูซีดีกันก่อนนะครับโอเคเปิดมาปุ๊บ
ครับผม อ๋อ
ก็จะมีรูปนี้เก็บไว้ก่อนรูปนี้เก็บไว้ก่อนนะ ก็จะมีซีดีกับ DVD นะครับตามที่เขาบอกไว้อันนี้คืออะไรเอ่ย
นั่นสิครับเดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อเป็น
น่าจะเป็น ไลลิกไหมอ๋อ
pop-up card
โอ
ครับผม้
อุ้ยน่ารัก
นี่
ก็จะเป็น pop-up ของเซมบัสึเพลงนี้
ใช่
นะครับยืนเรียงกันน่ารักมากเลยอ๋อทำดีทำดีครับน่ารัก แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อมันเป็นที่คาดผมโอเค
ไอ้อย่าไปจับปดจับผิดครับผม
เอ้ยผมก็นึกว่ามันมีรูปซ้อนมันมีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ซึ่งที่ใส่ซีดีมาก็จะมีแค่นี้แล้วเนาะ
ครับผม
รูปตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่ดักฝันนะครับสวยดีน่ารักดีข้างหลังก็จะเป็นรูป member นะครับ
อืม
เป็นรูป member แบ่งกันตามในซีนใน MV นะครับข้างหน้าเขาใช้เป็นสแตมป์แหละมันต่อเนื่องมาจาก feeling การเขียนจดหมายใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเพลงหลักของอัลบั้มนี้จะมีธีมเกี่ยวกับเหมือนจดหมายนะ letter letter งั้นไอสิ่งที่เราจะลุ้นคืออันนี้ถูกไหมครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูนี้กันก่อนไหม
ใช่ครับผม ได้ครับ
โอเคแถวหน้าสุดจะเป็นจิตากับฟอร์จูน
อืม
แล้วก็พี่ออมก็อยู่ตรงกลางอีกทีนึง ยืนเกาะกลุ่มกันแอบมีความเรามโนนิดนึงว่ามีความหัวใจหน่อยๆ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับผมได้โอเคอ่ะค่อยๆเปิดกันแล้วค่อยๆเปิดกันแล้วกันคือเรื่องเป็นอัลบั้ม photobook มันก็จะหนาหน่อยโอ้สวยมากก็เป็นรูปยืนเรียงกันเช่นเคยนะครับ มีกี่หน้าทั้งหมดมีกี่หน้า
80
เยอะมากอันนี้ก็จะเป็นน้องๆเดินกัน
มามิง
เฮ้ย มาบิงอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าคุณแบบ
อ่า
เนี่ย เอ้ย
สมองไหลหมดแล้วเนี่ยสมองไหลหมดแล้ว
เฮ้ย เก็บเข้ามาเก็บเข้ามา เฮ้ยลูกเกดเฮ้ยสวยมากรูปถ่ายสวยมาก
เฮ้ย
ดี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  โอ
ว้า
้สุดยอดไปเลยนะฮะ ผมว่าหลังๆเนี่ยเรื่อง
อู
รูป้ สวยสวยสวย น่ารักมากเลยอ่ะ ผมว่าหลังๆเนี่ยรูปนิ่งของ Official คือเขาไว้ใจได้นะ สวยนะ
เขาเรียงกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเขาเรียงตามอันนี้เปล่าตำแหน่งในเพลงเปล่าคุณเก็บสมองก่อนเก็บสมองก่อน
อ๋อ คุณ Official
เอ้ย
นี่
เนี่ย
สิตา
อันนี้สิตา อันนี้
แฝดสิตา
เฮ้ย
หยอกหยอกปิงครับปิง
อ๋อปิงโอ้เหมือนนะเหมือนนะนี่ปิงสวยมากเลยนะเพลงนี้ ผมช่วยก็จะมีเนื้อเพลงนะครับ เป็นจิโนเล็กชากับโทโมดาจินะครับ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเป็นพี่รินานีน่าแล้วก็จริงๆนะครับ
นี่ อ่า
อันนี้เขาถ่ายแล้วกลางวันเลยนะไม่รู้จะมีสิ่งกลางคืนไหมเดี๋ยวรอดูนีน่าสวยมาก เนี่ยโอ้สวยมากนะครับ โอ้ยพี่ลีน่าน่ารักนะครับ หุยน่ารักน่ารักน่ารักชุดน่ารักมากเลย ก็จะมีชุดเซมกับชุดใน MV คลากันไปนะครับนี่จริงๆนี่ดูสายตาเขาน่ารัก ไปอีกไปอีกก็จะมีชุดใน MV ด้วยเช่นกันอย่างที่เราเคยพูดกันไว้นะครับว่าชุด MV ก็จะมีชุดที่เป็นชุดสีแดงเนาะอันนี้เพลง2565กับ Only Today นะครับก็จะเป็น เป็นเนื้อคำเมืองเป็นเวอร์ชันของ
อ่า
CGM นะครับ เยี่ยมเลยอันนี้เป็นสาวสาวสาวก็จะมีฟอร์จูนน้องพิมพ์แล้วก็นานานะครับฟอร์จูนน่ารักอุ้ยนาสวย สวยมากเลยน่ารักน่ารักน่ารักถ่ายดีมากๆนี่ชุดแดงก็น่ารักเอ้ยนี่เป็นเอามาจากซีนใน MV นะซีนที่ใส่แตงกวาโปกแตงกวานะ
โอ้
เนี่ยก็จะมีพี่ฟอร์อู้พี่ฟอร์น่ารัก น่ารักมากนะครับ เอ้ยเขาถ่ายดีมากเลยอ่ะ
จริงครับ
คุ้มค่ามากนะครับไอ้ photobook อันนี้นะครับคือถ้าใครแบบตัดสินใจซื้อแบบสั่งมาเป็นเซตนี้เลยเนี่ยผมว่าคุ้มคุ้มเลย เป็นน้องพิมพ์นะครับอุ้ยนี่นะนี่น่ารักรูปนี้สวยเลย ส่วนตัวผมชอบ ชุดเซมบัสึของเพลงนี้มากนะมันดูลงตัวสวยดีเป็นเพลงคิมิวะโบคุดะนะครับที่ใครเป็นคนร้องครับ
ชิมิวะบุคุดะ พี่ออมครับผม
เฮ้ยแล้วก็ซัมเซคาวาอี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พูดสิ
โอเทโซคุโดโตะยูเอสคัง
เอ้ย
นะครับผม สิ่งให้สุดอยู่ที่เธอ
แล้วก็ยูเมวะนิเกนายนะครับเนื้อเพลงอุ้ย
อุ๊ย
นี่เป็นพี่ออมลูกแชมพูแล้วก็คันนิ้งนี่น่ารักอ่ะ เฮ้ย สามสาวนะครับนั่งกันอยู่ที่สะพานเนาะที่ยื่นไปในทะเลน่ารักมากเลยสวยอะสวยมากสวยมาก โอ้โห
โอ้ย
แชมพูน่ารัก
เป็นสาวแล้ว
เอ้ยแชมพูเป็นสาวแล้วสาวลำปางของเรานะครับดูดิสาวลำปางของเราน่ารักจัดอันนี้เป็นคณิง
อืม
ซึ่งพอดีเลยผมแชมนิ้งพอดีเอ้ย
เฮ้ย
บ้าบอบ้าบอบ้าบอ มนรักจิ้งจกเอ้ยมนรักตุ๊กแก ฮะ น่ารัก
ดูญี่ปุ่นมากเลย
เออ น่ารักมากอ่ะ ชอบ พอมันเป็นชุดเซมแล้วถ่ายสวยๆอะผมชอบมากโอ้โห
อู อู
น่ารักสวยแบบสวยเดี๋ยวเงาตกเดี๋ยวผมถืออย่างนี้ สวย ดีจัดๆเลยอ่ะเล่าก่อนบางทีแบบเราได้เป็น mini photobook หรือ photobook เงี้ยบางทีมันมีการแบบตัดแจกจ่าย
อ่า
บางคนขายเป็นรูปด้วยซ้ำนะหรือว่าอย่างเราเองบางทีก็เคยเอามาแบบว่าใช้ประดับตกแต่งโปรเจกต์แต่พอเขาทำเป็นรูปเล่มดีขนาดนี้โอ้โหแบบมันตัดออกมาไม่ได้มันสวยมากมันเป็นควรค่าการอยู่เป็นเล่มมากๆเลยนะต้องเปิดดูเอาโอ้โหสวย โอ้ยคุ้มอ่ะเอาจริงคุ้มมากนะ เพราะว่าแบบรูปน้องๆสวยขนาดนี้มันยังไงก็คุ้มอะเนาะสำหรับคนที่ติดตามชื่นชอบน้องๆนะครับ มาถึงกลุ่มนี้นะครับก็จะมีเหมยพันช์แล้วก็ไข่หวานนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ก็จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารักนะครับสามสาวซนๆหน่อย สวยสวยนะสวยเลย ดูดีดูดีดูดี อ่ะชุดแดงน่ารักครับน่ารักสวยครับสวยก็เท่าที่ผมดูละน่าจะเป็นประมาณว่าภาพที่เราเห็นหมดเนี่ยน่าจะไม่มีเซตกลางคืนละ
อืม อืม
อาจจะด้วยความว่ากลางคืนเนี่ยแสงมันเซตยาก
ใช่แล้วก็เหมือนตอนคืนพายุเข้าด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะ ภาพใน photobook เล่มนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในซีนกลางวันนะครับชุดเซมกับชุดเตมีช่วงกลางวันเนาะ นี่ก็จะมีไข่หวานสวยนะ ดูดีมากเลยดูดีมากเลยน้องพันช์
สวย น้องพันธุ์
สวย ใช่ บ้าบอน่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ยรูปสุดท้ายน่ารักมาก
อืม
แล้วก็จะจบด้วยเครดิตนะครับ โอเคหมดแล้ว
อ่า
น้องๆน่ารักมากภาพสวยมากจริงภาพสวยมากจริง คุ้มค่าโอเคสรุปอีกทีก็คือเราจะมี photobook เล่มหนาๆเลยมีการ์ดนะครับที่เป็นรูปของเซมบัสึทุกคนมี pop-up นะครับที่เป็นรูปของเซมบัสึทุกคน CD และ DVD นะครับมาถึงสิ่งที่เราจะได้รุ้นในวันนี้ครับ
ครับผม
อันนี้ผมถามก่อนเป็นรูปสุ่มทั้งวง CGM หรือว่าเฉพาะเซมบัสึครับ
เฉพาะเซมมัสึครับผม
เฉพาะเซมบัสึนะแล้วเซมบัสึนี่จะมีเป็นรูปชุดเซมกับใน
มันจะ
MV ไหม
ใช่แล้วก็จะมี ชุดตอนคืนนะครับ
อ๋อชุดตอนคืนด้วยอ๋อ
จะมีคนละ3ลูก
โอเคคนละ3รูปเซมเปอร์สึมี16คน
ครับ อืม
16คูณ3 48เหรอ48รูปสรุปว่าอันนี้คือ1ใน 48อยากได้รูปไหนครับ
ใช่ ก็อยากได้มามิงหรือว่าพี่ออม
มามิง พี่ออม
ครับผม
รูปไหนก็ได้ชุดไหนก็ได้
ครับผม
แต่ว่าไม่ว่าจะรูปไหนเราก็ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
นะครับงั้นผมขออนุญาตให้แอดสามเป็นคน เปิดให้กล้องดูก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันโอเคไป
เอาอย่างฮะ
เอาเลยครับ3 2 1ไป นั่นก็คือ โอ้ยทำไมแบบ
ต้องมีการเทรดกันเกิดขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย คุณต้องรอให้ผมไปซื้อเซตนี้มาก่อนก็คือน้องเหมยนะครับชุด
ครับผม
MV ฉากกลางคืนนั่นเองอ๋อ
อ่า
ว้าวน่ารักสวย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 เลยเขาถ่ายแสงสวยอยู่นะ
ใช่ครับ
จริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เอารูปในเซตกลางคืนเนี่ยไปใช้อะไรอีกหรือเปล่านอกเหนือจาก photo set ผมว่าก็น่าสนใจอยู่นะ
อืม
ก็ถือว่าแอดสาวว่ามือดีใช้ได้ อ๋อ โอเคก็วันนี้เรามีกันชุดเดียวเนาะ
ครับผม
อาจจะลุ้นน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างใครที่ยังไม่มีนะครับบางทีก็อาจจะไปลองหาในตลาดดู
อืม
นะเพราะว่าผมว่าควรค่าการเก็บมากเลยนะ คือถ้าเกิดว่ามีปล่อยในราคาที่ไม่สูงเนี่ยควรจะเก็บไว้มากๆนะครับใครที่ติดตามน้องๆนะเพราะว่างานคุณภาพมาก อันนี้ถือว่าเราพูดกันแบบตรงๆเราก็คือติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับจนถึงตอนนี้ก็เห็นความพัฒนาของการทำกู๊ดของ CGM48 มาตลอดนะครับผมอาจจะรวมถึง
ครับผม
BNK48 ด้วย
อืม
นะฮะก็รู้สึกว่าประทับใจที่เขาพัฒนาแล้วเราก็จะได้เก็บสะสมของดีๆนะครับโอเคก็วันนี้เป็นไงครับแอดสามประทับใจกับของที่เราสั่งมาไหม
ประทับใจครับสวย
เอ้ยดีเลยนะ
รูปดีรูปดีสวย
ดีเลยดีเลยดีเลยก็รู้สึกว่าคุ้มค่าซื้อมาโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละสั้นๆเนาะคลิปเราวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากพูดคุยกับเรานะครับเหมือนเดิมสามารถคอมเมนต์เรามาได้
ครับผม
มาขิงเราก็ได้นะ ได้อะไรมายังไงได้พี่ออมได้มามิงมาขิงมาได้เลยนะ
ได้ครับได้
หรือว่าอยากจะมาแบบทักถามอะไรกันได้หมดแต่ช่องทางที่ง่ายกว่านั้นก็คือได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
Facebook ครับผม
หรือว่า
X ครับผม
ใช่ครับส่วนใครที่ติดใจแบบว่าแบบว่ายังอยากดูคอนเทนต์ของเราอยู่เรื่อยๆก็อย่าลืม Subscribe เราไว้นะครับกระดิ่งใช่ไหม
ครับผม ใช่ กดไลค์
เอ้ยกดแชร์
อ่า
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรมาเทรดซะแล้วมั้ง เฮ้ย